มื้อนี้ไปเวียกคือเก่าหวา
แม่นอ้ายไปเวียกคือเก่ามื้อนี้ไปปกติ
เวียกเพิ่นละได้เจอคนหลายหลาย เขาละบ่อยากให้เพิ่นเว้ากับผู้หญิงเว้ย
อืมเอ้าเป็นหยัง มันก็เวียกอ้ายนะห่วงอ้ายซะบ่
ห่วงแหล้วเนาะ คนบักหล่อหล่อ ตาแพงก็ตาแพง
อืม โดยโดยซั้นอ้ายก็สิเว้ากับผู้หญิงสิเว้ากับผู้หญิง
สัญญาก่อน
เอ้าซั้นหยัง อ้ายไปเวียกก่อนนะ
โดย บ๊ายบาย
ต่าย น้องเห็นเอกสารเอ้ยบ่ เอกสารนั่นลูกค้านะเอ้ยซอกบ่เห็น มีบ่อยู่แถวนี้ เห็นอยู่หวา สองเห็นบ่
บ่เห็นนะ
โอ้ยไปใส่เนาะ สิออกไปหาลูกค้าได้นี่มื้อนี้ ต่าย มื้อนี้ออกไปเวียกนำเอื้อยเนาะ ว่าเอื้อยสิออกไปพบลูกค้านัดลูกค้าไว้แต่ว่าซอกเอกสารบ่เห็น เอ้า ทางก็บ่ปากอีกละ ไปก่อน ต่าย ไปกินข้าวสวยใส่เฮามื้อนี้ ไปกินเฝอเนาะ ไปกินเฝอเนาะ โอ้ย ซองไม่ไปกินข้าว ชวนตายบ่ไปไป
ได้บ่ไปวะ
หนีปะมัน
อยากเข้าบ่ดี ตายเป็นหยังแต่เศร้าละ ตาย มึงเป็นหยัง
เออ
คือบอกว่ากับไอ้น้ำแต่เศร้าละ
โอ้ คือผู้สาวบ่นี่ บ่ให้เว้ากับผู้หญิงคนอื่นบ่ให้เว้ากับผู้หญิงคนอื่น
บ่ให้เว้ากับผู้หญิงคนอื่นว่าซั่น